สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกับการสอนการบวกตัวเลขหลักที่ สาม กันนะคะ อ่า นี่ก็คือเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย สามบวกเจ็ดเท่ากับ เรามาเริ่มทดกันนะคะ พอเราทดเสร็จเราก็จะเป็นนับกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ด้านหลังเจ็ดล่ะคะ ทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทดเสร็จเราต้องไปทำอะไรคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คำตอบในข้อนี้ก็คือตอบ สิบ นั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สามบวกหนึ่งเท่ากับ อ่า ทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วหนึ่งล่ะคะ ทดเลยค่ะ ขีดเดียวเท่านั้น ทดเสร็จเราก็ต้องไปนับ นับ นับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบตอบ สี่ ค่ะเด็กๆ ข้อที่สองค่ะ สามบวกสองเท่ากับ ทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังสอง เราก็ต้องขีดกี่เส้นคะ สองเส้นเท่านั้นค่ะ หนึ่งและก็สอง เรามานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบในข้อนี้ตอบ ห้า ค่ะเด็กๆ มาดูข้อถัดไปข้อที่สามนะคะ สามบวกสามเท่ากับ ทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังล่ะคะ ต้องขีดกี่เส้น สามเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่ง สอง สาม ทดเสร็จเราก็ต้องไปนับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะ คำตอบตอบ หก นั่นเอง ข้อที่สี่ค่ะ สามบวกสี่เท่ากับ เริ่มทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังสี่ล่ะคะ ทด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดเสร็จเราก็ต้องนับ เริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบตอบ เจ็ดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สามบวกห้าเท่ากับ เริ่มทดค่ะ หนึ่ง สอง และสาม ห้าล่ะคะ กี่เส้นเอ่ย ก็คือห้าเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามานับกันไปพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คำตอบตอบ แปด ค่ะเด็กๆ ข้อถัดไปข้อที่หกนะคะ สามบวกหก เท่ากับ อ่า เริ่มทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม หกล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบตอบ เก้า ค่ะ มาดูข้อที่เจ็ดนะคะ สามบวกเจ็ด เท่ากับ เริ่มทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเจ็ดล่ะคะด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรามาเริ่มนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คำตอบตอบ สิบ ค่ะเด็กๆ ข้อถัดไปข้อที่แปดแล้วนะคะ สามบวกแปด เท่ากับ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครทำได้บ้างเอ่ย สามก็คือหนึ่ง สอง และสาม ส่วนแปดล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามานับกันไปพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำตอบตอบ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ดูข้อถัดไปนะคะ ข้อที่เก้าแล้วค่ะ สามบวกเก้าเท่ากับ อ่า ทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังราคาเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบ ได้ไหม อ่า เรายังไม่ได้นับกันนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองค่ะ คำตอบ ตอบ สิบ เท่าไหร่ สิบ เอ้ย ผิดสี สิบสองค่ะเด็กๆ อืม เรามาดูข้อสิบนะคะ สาม บวก สี่ เท่ากับ เรามาทดกันไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนด้านหลังล่ะคะ สี่ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เด็กๆคิดกันได้ไหมเอ่ยว่าคำตอบข้อนี้ตอบอะไร เด็กๆลองคิดในใจสิคะ อ่า เริ่มนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบในข้อนี้ตอบ เจ็ด นั่นเอง ข้อที่สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ สามบวกห้าเท่ากับ เริ่มทดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังล่ะคะ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามานับกันไปพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คำตอบข้อนี้ตอบ แปด อ่า เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนทบทวนกันนะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน เรื่องถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ